สำหรับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ตอนนี้บ้านเราก็เริ่มมีคนหันมาสนใจรถพลังงานใหม่มากขึ้นค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านค่ะ ไปดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จีนนะคะ ว่าบ้านเขาเนี่ยใช้กันยังไง ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูรถพลังงานใหม่หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ สืบเนื่องจากว่าที่เมืองใหญ่ๆของจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เซี่ยงไฮ้หรือว่าปักกิ่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่คนอยากจะซื้อรถนะคะ ก็จะใช้เวลารอคิวหลายขั้นตอน แล้วก็ใช้เวลานานมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักนะคะว่าทำไมคนจีนถึงนิยมใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สำหรับประเทศจีนนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ค่ะ ระยะทางระหว่างสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานกับที่บ้านนั้นก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะคะ การได้จดทะเบียนรถที่เมืองใหญ่ๆนั้นก็ถือว่าทำได้ยากมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือรถใต้ดินแล้วก็รถเมล์นั้นก็ไม่สามารถเข้าไปถึงได้ทุกซอกซอยค่ะ ดังนั้นเองนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นยานพาหนะทางเลือกอีกอย่างหนึ่งของคนจีนในเมืองใหญ่ค่ะ สำหรับการใช้จักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในจีนนั้นนะคะ ขั้นตอนก็จะง่ายกว่าการใช้มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ทั่วไปด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องใช้ใบขับขี่นะคะ แต่ว่ารถนั้นก็ต้องจดทะเบียนด้วยค่ะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ น้ำหนักเบากว่า ส่วนกำลังไฟฟ้านะคะ ก็มีทั้งขนาด หกร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ หรือว่าบางรุ่นเองเนี่ยก็มีขนาดถึง ห้าพัน วัตต์ด้วยนะคะ แม้ว่าจะวิ่งได้ไม่เร็วเท่ากับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกัน ความรุนแรงก็จะน้อยกว่านั่นเองค่ะ หญิงมีโอกาสไปสอบถามเพื่อนร่วมงานชาวจีนนะคะ ที่เป็นผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็ให้เหตุผลคล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คือที่หันมาใช้เนี่ยเพราะว่าเป็นการลดต้นทุน ประหยัดเงินค่าน้ำมันค่ะ เพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยค่าชาร์จไฟเนี่ยแสนจะถูกมาก คือชาร์จไฟทั้งคืนนะคะ แต่ว่าจ่ายเงินไม่กี่บาท ถือว่าเป็นการประหยัดมากๆเลยค่ะ เซฟเงินในกระเป๋าด้วย ขอบอกนะคะว่าในช่วงที่ทำคอนเทนต์นี้เนี่ยราคาน้ำมันที่จีนเนี่ยก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าลิตรนึงเนี่ยก็พุ่งสูงไปกว่า สี่สิบ บาทเลยค่ะ
อู้นี่กำลังชาร์จอยู่เลยนะคะ ไปดูค่ะ ยังมีที่ชาร์จแบตอยู่นะคะ นี่ก็จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์นะคะ จอดแล้วก็จะมีปลั๊กให้สำหรับทำการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นเขตชุมชนเขาก็จะมีจุดให้ชาร์จไฟด้วยนะคะ
แต่ถ้ามาดูเรื่องของการชาร์จไฟนะคะ ก็บอกว่าถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ประมาณไม่ต่ำกว่า หกสิบ กิโลเมตร ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ชาร์จครั้งหนึ่งก็วิ่งได้เป็นร้อยๆกิโลเลยค่ะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เคยมีเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะคะ ประมาณ สอง ปีก่อน เนื่องจากว่าเคยมีคนนะคะนำแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นไปชาร์จไฟที่บ้านค่ะ แต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ มีเหตุการณ์ที่คนเนี่ยนำแบตเตอรี่ขึ้นลิฟต์ไป แล้วปรากฏว่าเกิดระเบิดขึ้นค่ะ จนทำให้เกิดไฟไหม้ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากเลยนะคะสาเหตุอาจจะเกิดขึ้นในหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประจุไฟฟ้า สารเคมี วัตถุไวไฟ หรือแม้แต่กระทั่งความร้อนค่ะ ซึ่งตอนนั้นเองนะคะ ทางการจีนก็มีการออกกฎหมาย ห้ามนำแบตขึ้นไปชาร์จที่บ้านค่ะ แล้วก็มีการตรวจสอบโรงงานที่ผลิตแบตให้ได้มาตรฐาน ส่วนผู้ผลิตรถนะคะ ก็ต้องมีการทำประกันรถ แล้วก็ประกันแบตเตอรี่ด้วยค่ะ บางพื้นที่เองนะคะ บางตึกเองเนี่ยไม่อนุญาตให้ประชาชนหรือว่าให้คนในบ้านเนี่ยนำแบตเตอรี่นะคะ ขึ้นไปชาร์จบนบ้าน เนื่องจากว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยได้ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเป็นตึกสมัยใหม่ที่มีระบบป้องกันสูงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอนุญาตให้นำแบตขึ้นไปชาร์จหรือว่าไปเก็บที่บ้านได้ค่ะ
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นแหมตอนนี้นะคะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของกรุงปักกิ่งค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะที่จอดอยู่เรียงรายอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ โอ้โห เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ปักกิ่งนะคะ เป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ คนปักกิ่งเนี่ยนิยมใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะกันมากค่ะ คือเทียบได้ว่าถ้ามีคนปักกิ่งเดินมา สี่ คนค่ะ ต้องมี หนึ่งใน สี่ ค่ะ ที่มีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ เนื่องจากว่ามีราคาที่หลายคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ค่ะ อย่างคันหนึ่งค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ราคาไม่แพงมากอยู่ที่ประมาณ สามพัน หยวนเท่านั้นค่ะ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเองค่ะ
มาสำรวจราคารถกันหน่อยนะคะสำหรับจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่พันกว่าหยวนจนถึง หกพัน หยวนค่ะ หรือว่าประมาณ ห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ส่วนราคามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เริ่มต้นจาก สามพัน หยวนถึง หมื่นกว่าหยวน หรือประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท แล้วแต่แบตเตอรี่แล้วก็ยี่ห้อด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะว่าบ้านเขาเองเนี่ยส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าขนาดไหนนะคะ จะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลของจีนเองเนี่ยก็มีความพยายามควบคุมการใช้รถน้ำมันด้วยมาตรการต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการออกทะเบียนรถ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ที่ปักกิ่งเองเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะอนุญาตให้ออกทะเบียนรถได้นะคะ เป็นรถที่ใช้น้ำมันประมาณแค่ สามหมื่น คันเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าดูในเฉพาะคนที่ขอในปักกิ่งนะคะ มีมากกว่า สาม ล้านคน ส่วนทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่วิ่งได้ในกรุงปักกิ่งนั้น ตอนนี้ก็ไม่มีการออกใบใหม่แล้ว ซึ่งก็ต้องเป็นกรณีที่ทางเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันเก่าหรือว่าคนก่อนหน้าเนี่ยขอยกเลิกการใช้แล้ว จึงมีโควต้าให้ซื้อใหม่มากขึ้น อารมณ์ก็เหมือนกับแบบรอโควต้าว่างอะค่ะ ถึงจะได้คิวนะคะ บางครั้งเองเนี่ยก็มีการถึงขั้นแซวกันเลยนะคะว่ารอจนลูกโตอะถึงจะได้ออกรถเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การได้รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันค่ะ แต่นั่นก็เป็นมาตรการจีนนะคะ ที่เขามีวัตถุประสงค์ที่จะรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้รถพลังงานใหม่นั่นเองค่ะ แต่ก็ยังเจอปัญหาเรื่องของที่ชาร์จแบตไม่เพียงพอนะคะสำหรับบางตึกที่ไม่อนุญาตนำแบตขึ้นไปชาร์จบนตึกนั่นเองค่ะ ส่วนจุดบริการค่ะก็จะมีด้านนอกตึกนะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ ครั้งละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ในราคาที่ถูกมากค่ะ มีเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ ก็ได้ประเมิน list แต่ละประเทศเหมือนกันนะคะว่าเสียค่าชาร์จไฟรถกี่บาทค่ะ อย่างที่จีนเองเนี่ยก็ถือว่าจ่ายในหลักหน่วยนะคะ ประมาณ หนึ่ง บาท เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะคะ บางคนก็จะทุ่มทุนซื้อแบตเตอรี่มาตรฐานสูงในราคา สามพัน กว่าหยวน หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องของแบตถูกขโมยหายเช่นกันนะคะ ดังนั้นเวลาจอดก็จะจอดในที่ปลอดภัยไม่ลับตาคนค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะถอดแบตขึ้นไปเก็บบนบ้านด้วย หรือแบตบางรุ่นเองนะคะ ก็จะมีลิงก์กับแอปพลิเคชันที่มีระบบ จี พี เอส สามารถติดตามได้กรณีที่ถูกขโมยนั่นเองค่ะ ถามว่าขี่กันเยอะแบบนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม ตอบเลยนะคะว่ามีค่ะ เพื่อป้องกันควบคุมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการใช้รถจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย จีนเขาก็มีข้อบังคับต่างๆมากมายค่ะ อย่างเช่น ควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางพื้นที่ต้องใส่หมวกกันน็อก แต่ว่าปักกิ่งนั้นไม่บังคับนะคะ และต้องขับขี่ในเลนจักรยานเท่านั้นค่ะ ส่วนมอเตอร์ไซค์น้ำมันหรือว่ามอเตอร์ไซค์คันใหญ่นะคะ ก็จะบังคับให้สวมหมวกกันน็อกด้วยค่ะ จักรยานไฟฟ้าให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ขวบนั่งซ้อนท้ายได้หนึ่งคนนะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั้นสามารถให้นั่งซ้อนท้ายได้หนึ่งคนค่ะ ส่วนประกันภัยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีการบังคับนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ต้องรับผิดชอบตามความเสียหายค่ะ ตอนนี้ตลาดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดพอสมควรนะคะ เห็นได้จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ มียอดการผลิตสูงถึง สามสิบห้าล้านเก้าแสนคันนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบ นับเป็นประเทศผู้ผลิตมีตลาดการบริโภค ผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ เฉพาะที่จีนนะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานไฟฟ้าเนี่ยรวมกันไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านคันค่ะ สำหรับยี่ห้อเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ มีไม่ต่ำกว่า สิบ ยี่ห้อค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็นอ้ายหมา ย่าตี แล้วก็เสี่ยวหนิวนะคะ ซึ่งตัวอ้ายหมาเนี่ยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีรายได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านหยวนค่ะ มีกำไรมากกว่า หกร้อย ล้านหยวนนะคะ ส่วนเสี่ยวหนิวค่ะ เขาบอกว่าเป็นยี่ห้อที่มุ่งไปทางกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูง มีการจำหน่ายได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่น กว่าคันค่ะ ก็ในจำนวนนี้ค่ะ มีขายที่ตลาดจีนนะคะ อยู่ที่ เก้าแสน กว่าคันค่ะ แล้วก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศเนี่ยประมาณ สี่แสน กว่าคันด้วยค่ะ